ครับในบทเรียนนี้เราก็จะมาศึกษาว่าเราจะตัดสินได้ยังไงว่านักวิเคราะห์หรือว่าเทคนิควิเคราะห์เนี่ยเป็นเทคนิคที่ดีหรือว่าไม่ดีต้องได้รับการปรับปรุงนะครับ โดยในขั้นต้นเนี่ยในระดับนี้เนี่ยเราก็จะศึกษา สอง มุมมองด้วยกันก็คือ accuracy หรือว่าความแม่น แล้วก็ precision หรือว่าความเที่ยงนะครับ หลายคนก็น่าจะเรียนมาแล้วจากตั้งแต่ Gen Chem เนาะจากปีหนึ่งนะครับอ่ะสมมติว่าเรามีเราจะปาเป้าหลาย ๆ ครั้งเรามีเป้า แล้วเราต้องการจะปาให้เข้าจุดศูนย์กลางมากที่สุด เราต้องการปาให้เข้าจุดศูนย์กลางมากที่สุด ถามว่าสี่อันเนี้ยเราชอบอันไหนมากที่สุด คำตอบก็คงจะเป็นอันที่สามเนาะเราชอบอันที่สามมากสุด เหตุผลเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าอ่าอันดับแรกเราจะเห็นว่าปาไปหลาย ๆ ครั้งเนี่ยส่วนมากแล้วลูกดอกเนี่ยก็จะไปอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางที่เราต้องการเนาะเราชอบ เพราะว่ามันอยู่ใกล้สิ่งที่เราต้องการ แล้วเราปาไปหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันก็อยู่กระจุกตัวกันใกล้ ๆ กันหมด คือปาไปแล้วมันไม่ได้ห่างมันไม่ได้ต่างจากกันมาก ก็คือปาไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็เข้าใกล้จุดศูนย์กลางหมด ก็เป็นสิ่งที่เราชอบใช่ไหมครับ เป็นสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นอ่าเราก็จะชอบเป้าที่สามมากที่สุด อ่าแล้วเป้าอื่นมีปัญหายังไงไหมครับอ่าก็จะเห็นว่าเป้าที่สี่ยกตัวอย่างเป้าขวาสุดเนี่ยเราปาไปหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันกระจุกตัวใกล้กันจริง ๆ แต่ว่า เฉลี่ยแล้วเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเนี่ย มันอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางที่เราต้องการปาเนาะมันอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางที่เราต้องการปาเพราะฉะนั้นก็ไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนอันที่สองเนี่ยครับจะเห็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเออมันก็เป้าเออลูกดอกที่เราปาได้เนี่ยมันก็อยู่รอบมันก็อยู่ รอบจุดศูนย์กลางนะครับ เพียงแต่ว่ามันกระจายตัวกันมากเกินไปหน่อยกระจายตัวกันมากเกินไปหน่อย ส่วนอันซ้ายสุดเนี่ยเออดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะในทั้งในแง่ของว่าเฉลี่ยแล้วมันอยู่ตรงไหน แล้วก็มันกระจายตัว แคบหรือกว้างนะครับ ในเชิงของเคมีวิเคราะห์เนี่ยเราพูดถึงพวกนี้ในแง่ของ accuracy หรือ precision เนาะก็คืออ่าอย่างเช่นเป้าที่สามเนี่ยเราก็จะกล่าวว่าเนื่องจากค่าเฉลี่ยมันอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางตรงนี้มากสุด เราก็จะถือว่ามันมีความแม่นหรือ accuracy ที่ดี หรือหรือว่ามีความแม่นหรือ accuracy ที่สูง และความเที่ยงก็คือการกระจายตัวเนี่ยค่อนข้างแคบมันก็จะถือว่าความเที่ยงเนี่ยดีเช่นกัน หรือว่าความมีความเที่ยงสูง แล้วก็อาจจะบอกว่าเป็น high accuracy หรือ high precision นะครับ ในขณะที่ขวาสุดเนี่ยมันไม่ได้กระจายตัวมากก็คือมี precision ที่สูงแหละ แต่ว่า accuracy ไม่ดีเนาะเราก็จะบอกว่ามี low accuracy กับ high precision ส่วนอันที่สองเนี่ย accuracy ค่อนข้างโอเคเนาะมันกระจายตัวรอบจุดศูนย์กลาง แต่ว่ามันกระจายตัวมากกันเกินไปหน่อย ก็จะถือว่ามี high accuracy แต่ว่า low precision นะครับ ความเที่ยงต่ำส่วนอันซ้ายมือสุดเนี่ยก็ทั้งความแม่นและความเที่ยงหรือว่า accuracy กับ precision ก็ไม่ดีนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างจากการปาปาเป้าด้วยลูกดอกหลายอันเนาะทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาผลการทดลองในเคมีวิเคราะห์ล่ะ ปกติเราได้ตัวเลขมาเนี่ย เราจะดูยังไงว่าผลการทดลองที่ได้เนี่ยมีความแม่นหรือความเที่ยงดีหรือไม่ดี โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะพิจารณาความแม่นหรือ accuracy จากค่ากลางของข้อมูล หรือค่ากลางจากการทำการทดลองซ้ำหลายครั้งเนาะอ่ายกตัวอย่างเช่น เราอาจจะใช้ค่าเฉลี่ย mean เนาะหรืออาจจะใช้มัธยฐานก็ได้ median แล้วก็เปรียบเทียบกับค่าจริงหากถ้าเราทราบนะครับ ส่วน precision หรือความเที่ยงเนี่ยเราก็จะพิจารณาหรือตัดสินจากการกระจายตัวของข้อมูลนะครับ หรือว่า dispersion ซึ่งในการทดลองเราก็มักจะใช้ค่า เอส ดี ใช่ไหมครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่า อาร์ เอส ดี หรือว่า variance ความแปรปรวนหรือว่าพิสัยหรือว่า range นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูในบทเรียนนี้ว่าเราจะเราจะคำนวณสถิติแต่ละตัวได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเรามาดูค่ากลางของข้อมูลก่อน หรือว่าบางทีเขาจะเรียกว่าค่าแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางหรือ central tendency ซึ่งในเคมีวิเคราะห์เราก็มักจะใช้ สอง ตัวก็คือค่าเฉลี่ยกับมัธยฐาน ค่าเฉลี่ยอย่างที่เราเรียนมาแล้วก็คือเราเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลเนาะ xi คือข้อมูลแต่ละครั้งส่วน n คือจำนวนข้อมูลนะครับ แล้วก็ให้สัญลักษณ์เป็น x bar นะครับ ถ้าเป็นค่าเฉลี่ยจากการทดลองเนาะให้สัญลักษณ์เป็น x bar ส่วนมัธยฐานเนี่ยก็ได้จากการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือว่ามากไปน้อยนะครับ แล้วก็หยิบข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งที่กึ่งกลางเนี่ยมาเป็นมัธยฐานเลยนะครับอ่ะเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดห้า คำนวณค่าเฉลี่ยและมัธยฐานของชุดข้อมูลตัวอย่างนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับอันดับแรกเราหาค่าเฉลี่ยก่อน วิธีการหาค่าเฉลี่ยก็คือเอาข้อมูล เจ็ด ตัวนี้เนาะมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือ เจ็ด นะครับถ้าเรามีเครื่องคิดเลขเราก็สามารถกดได้เลย หรือว่าถ้าเรามี Excel ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปเนี่ยเราก็จะสามารถหาได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยออกมาเราก็กดกดเครื่องคิดเลขได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองแปดห้าเจ็ด เนาะแต่ว่าถ้าตอบตามหลักเลขนัยสำคัญใช่ไหมครับ ก็ควรจะมีเลขนัยสำคัญแค่ สาม ตัวเนาะอ่าเจ็ดไม่นำมาคิดเลขนัยสำคัญนะครับ เราดูแค่ข้อมูลตั้งต้นตรงนี้ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองแปดห้าเจ็ด ปัดเป็นจำนวนเต็มก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ส่วนมัธยฐานก็คือเราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากใช่ไหมครับ ก็เรียงได้ตามนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ น้อยสุด แล้วก็ตามด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อมูลมี เจ็ด ชุดเนาะ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งกึ่งกลางก็คือจากหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยตำแหน่งกึ่งกลางก็คือตำแหน่งที่สี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่อยู่ลำดับที่สี่ในชุดข้อมูลนี้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบสามเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยสามสิบสามก็จะเป็นมัธยฐานหรือว่า median ของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ ค่าแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางหรือว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันสามารถบ่งบอกอะไรเราได้ มันบอกเราได้ว่าเมื่อเทียบกับค่าจริง หรือว่า true value เนี่ย เรามีความคลาดเคลื่อนหรือว่า errors มากไหมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าเรามี อ่าอันนี้เป็นตลับเมตรเราเป็นสเกลคิดว่าซะว่าเป็นสเกลแล้วกัน แล้วสมมติว่าเรามีค่าจริงอยู่ที่หกเซนติเมตรอ่ะเป็น true value นะครับ สมมติถ้าเครื่องมือหรือว่าเทคนิคที่เราวัดเนี่ยวัดได้น้อยกว่าค่าจริง เราก็จะบอกว่ามันเกิดสิ่งที่เรียกว่า negative error หรือว่าความคลาดเคลื่อนเชิงลบ ก็คือค่าที่วัดได้มีค่าน้อยกว่าค่าจริงนะครับ แต่ถ้าวัดได้เกินจากหรือว่าวัดได้มากกว่าค่าจริงเนี่ย เราก็จะกล่าวว่ามันเป็น positive error หรือว่าเป็นความคลาดเคลื่อนเชิงบวกนะครับ เพราะฉะนั้นที่จะย้ำในเคมีวิเคราะห์นะครับ ก็คือ error มีเครื่องหมายเสมอนะครับ เราไม่สามารถใส่ค่าสมบูรณ์ได้นะครับ เราจะต้องติดบวกหรือติดลบไว้เสมอนะครับ เพื่อที่ว่าถ้าได้ error เป็นบวกเนี่ยก็แสดงว่าเป็น positive error แต่ถ้า error เป็นลบเนี่ยก็จะเป็น negative error นั่นเองนะครับ ทีนี้ ความคลาดเคลื่อนในเคมีวิเคราะห์เนี่ยมี สอง แบบด้วยกัน สมมติถ้าให้ xi เป็นค่าที่วัดได้ แล้วก็ xt เป็นค่าจริงหรือ true value เนี่ยครับ อ่าเรามีความคลาดเคลื่อน สอง แบบ แบบแรกเราเรียกว่า absolute error หรือความคลาดเคลื่อนสมบูรณ์ absolute error ก็คำนวณได้จากนำค่าที่วัดได้ตั้งแล้วลบด้วยค่าจริงนะครับ xi ลบ xt ซึ่งก็จะได้หน่วยเหมือนกับหน่วยปริมาณที่เราวัดเนาะยกตัวอย่างเช่นถ้าตะกี้เราวัดความยาวหน่วยเป็นเซนติเมตร เพราะฉะนั้น absolute error ก็ต้องมีหน่วยเป็นเซนติเมตรเช่นกันนะครับ ในขณะที่ความคลาดเคลื่อนอีกชนิดหนึ่งเนี่ย เราเรียกว่า relative error หรือความคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์นะครับ relative error ซึ่งเราก็จะนำค่า absolute error ที่ได้ตะกี้หารด้วยค่าจริงอีกทีหนึ่งหรือว่าก็คือ xi ลบ xt เนาะแล้วก็ทั้งหมดหารด้วย xt ซึ่งค่าที่ได้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่มีหน่วยเนาะมันไม่มีหน่วย แต่ว่าปกติเราก็จะแปลงมันเป็นเปอร์เซ็นต์โดยคูณด้วย ร้อย หรือว่าถ้าเขาต้องการให้รายงานในรูปของ part per thousand P P T แล้วก็คูณด้วย พัน อะไรเงี้ยครับ ซึ่งจะเห็นว่า relative error ก็จะเหมือนคิดสัดส่วนของปริมาณที่เราวัดได้ด้วยเนาะ คือ absolute error จะดูแค่ขนาด แต่ว่า relative error จะดูว่าเทียบกับค่าจริงแล้วเนี่ยไอ้ error ที่เกิดขึ้นเนี่ยมากหรือว่าน้อยนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหก นะครับ สมมติว่าเรามีปิเปตขนาด ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร แล้วเราปิเปตของเหลวด้วยปิเปตเนี้ยได้ปริมาตรเป็น ยี่สิบสี่จุดแปดสี่ มิลลิลิตร จงคำนวณ absolute error กับ relative error ในรูปของ percent error นะครับ Absolute error นะครับหาได้ยังไงเอ่ย absolute error ก็อย่างที่บอกนะครับ เราเอาค่าที่วัดได้ตั้งแล้วลบด้วยค่าจริงเนาะก็จะเป็น ยี่สิบสี่จุดแปดสี่ ลบด้วย ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตรเนาะฉะนั้นก็จะได้ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหก มิลลิลิตรเป็น absolute error สังเกตนะครับว่าเราติดเครื่องหมายไว้นะครับ ไม่มีการใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์นะครับ เราติดเครื่องหมายลบไว้ อ่ะแล้ว relative error ล่ะ relative error เราก็เอาตะเกียผลการลบตะเกียแล้วก็หารด้วยค่าจริงอีกทีนึง หรือว่าก็จะเขียนได้ว่าเป็น ยี่สิบสี่จุดแปดสี่ ลบ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็หารด้วย ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ทำเป็นเปอร์เซ็นต์มาคูณ หนึ่งร้อย ก็จะได้ลบ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น relative error ของปิเปตนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าปิเปตนี้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่ง เราถ้าเราอภิปรายผลการทดลองแล้วก็อาจจะเขียนว่าอะไรเราอาจจะเขียนว่าการทดลองนี้มี negative error ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือบางทีคนอาจจะบอกว่าเออเนี่ยปิเปตนี้มี accuracy เท่ากับ หนึ่งร้อย แล้วก็ลบด้วย error ก็คือ เก้าสิบเก้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการที่เราชี้เห็นว่าเราสามารถใช้ค่ากลางของข้อมูลมามามาวิเคราะห์ความคลาดเคลื่อนหรือว่า error ของการวิเคราะห์ได้นะครับ ทีนี้อีกปัจจัยหนึ่งที่เราพูดไปตอนแรกก็คือการกระจายตัวของข้อมูลเนาะหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า dispersion นะครับ เรามีหลายตัวแหละ แต่ว่าตัวที่เราจะใช้บ่อยๆกันในเคมีวิเคราะห์มีอะไรบ้าง อันแรกก็คือพิสัยนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า range ซึ่งก็คำนวณได้จากเอาค่าที่มากที่สุดลบด้วยค่าที่น้อยที่สุดนะครับ x max ลบ x min เพราะฉะนั้นหน่วยของพิสัยก็จะเท่ากับหน่วยของปริมาณที่เราวัดนะครับ ลำดับถัดมาก็คือ relative range หรือว่าพิสัยสัมพัทธ์ เป็นการสัมพัทธ์เนาะสัมพัทธ์แปลว่าเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นเราก็เอาค่า range หรือพิสัยตะเกีย x max ลบ x min ตะเกียหารด้วยค่าที่เราวัดได้ ถ้าเราวัดหลายครั้งก็จะเป็นค่าเฉลี่ยเนาะก็จะเป็น x max x max ลบ x min หารด้วยค่าเฉลี่ยนะครับ อีกนิดอีกอันนึงที่เรานิยมใช้กันก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ standard deviation หรือเรียกย่อๆว่า เอส ดี หรือว่าใช้สัญลักษณ์เป็นตัว S นะครับ ก็คือเป็นค่าที่เรานิยมใช้เพราะว่า สูตรการคำนวณของมันเนี่ยใช้ค่าทุกค่าที่เราได้จากการวัดมาดูการกระจายตัวเนาะไม่ได้ใช้ค่า max หรือ min เพียงอย่างเดียว ก็จะหาได้จากเอาค่าแต่ละค่าเนี่ย มาลบด้วยค่าเฉลี่ยของกลุ่มข้อมูลเนี้ยแล้วก็ยกกำลังสองนะครับ เสร็จแล้วก็รวมมันทุกอันเลย แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลลบหนึ่งเนาะในกรณีของ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่เราได้จากการวัดนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเราก็ไม่ใช้ไม่มานั่งคำนวณด้วยสมการนี้หรอก เราก็จะให้เครื่องคิดเลขหรือว่าให้ Excel คำนวณได้คำนวณให้เราได้เลยนะครับ ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน อันดับถัดมา ก็คือ variance หรือว่าความแปรปรวนนะครับ ความแปรปรวนมันก็นิยามก็จะเอาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยมายกกำลังสองแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยใช้สัญลักษณ์เป็น S square เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากสูตรเนี่ย เอส ดี ก็จะมีหน่วยเป็นปริมาณที่เราวัดนะครับ เช่นถ้าเราวัดปริมาตรในหน่วยมิลลิลิตรเนี่ย เอส ดี ก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะครับ ส่วน variance ก็จะเป็นยกกำลังสองเนาะ อันสุดท้ายที่เรามักจะใช้กันเนี่ย ก็จะเรียกว่า relative standard deviation หรือว่า อาร์ เอส ดี นะครับ ภาษาไทยอาจจะเรียกว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานสัมพัทธ์ หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสัมพัทธ์นะครับ อีกชื่อหนึ่งก็อาจจะเรียกว่า coefficient of variance หรือสัมประสิทธิ์ความแปรปรวนนะครับ ซี วี เหมือนกันนะครับ ซึ่งหาได้จาก ก็เหมือนเดิมเนาะมีคำว่าสัมพัทธ์ก็คือเอา เอส ดี มาหารด้วยค่าเฉลี่ย นั่นเอง ซึ่งก็จะไม่มีหน่วยแต่ก็เหมือนเดิมเราอาจจะรายงานเป็นในรูปของเปอร์เซ็นต์โดยการคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เป็นต้น เพื่อให้เข้าใจการใช้มากขึ้นเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ สมมติถ้าเราเอา ข้อมูลจากตัวอย่างที่ หนึ่งจุดห้า มาหา พิสัยเนาะ range พิสัยสัมพัทธ์ในรูปของเปอร์เซ็นต์หรือว่า relative range เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี จะได้เท่าไหร่ สมมุติถ้าคำนวณ เอส ดี มาให้แล้วว่าเท่ากับ หก อันแรกสุดเราหา range ก็คือเอาค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดเนาะตะกี้เราเรียนแล้วนะว่าค่ามากที่สุดคือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ค่าที่น้อยที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เนาะก็ลบกันได้ สิบห้า นะครับ เป็นพิสัย ของชุดข้อมูลนี้ ส่วนพิสัยสัมพัทธ์หรือว่า relative range ก็เอา range เนี่ยหารด้วยค่าเฉลี่ย ตะกี้เราคำนวณค่าเฉลี่ยได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เนาะ เพราะฉะนั้น พิสัยสัมพัทธ์ก็เอาเนี่ยครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าลบหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย หนึ่งร้อย เนาะทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ relative range ส่วนเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี อ่าซึ่งถ้าเราทราบ เอส ดี แล้วเราก็ง่ายมากก็แค่เอา เอส ดี หารด้วยค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นก็จะเป็น หกหารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เนาะทำเป็นเปอร์เซ็นต์คูณด้วย หนึ่งร้อย เหมือนเดิมก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี ของชุดข้อมูลนี้อ่าสังเกตว่าเราปัดตัวเลขโดยใช้ที่เราเรียนมาจากคลิปวิดีโอแรกๆนะครับ เมื่อเราพิจารณาทั้งการใช้ค่ากลางของข้อมูลเพื่อดู error หรือว่า accuracy แล้วก็ใช้การกระจายตัวของข้อมูลในการพิจารณา precision แล้วเนี่ยเราก็มาดูตัวอย่างว่าจะใช้ยังไงนะครับ ในตัวอย่างที่ หนึ่งจุดแปด ถ้าเรามีนิสิตสองคนต้องการวิเคราะห์ปริมาณโซเดียมคลอไรด์ในตัวอย่างที่เป็นของแข็ง ซึ่งเรารู้แล้วว่าค่าจริงของ <coughs> โซเดียมคลอไรด์เนี่ยของแข็งเนี่ยเท่ากับ สี่สิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราให้นิสิตสองคนเนี้ยนิสิต A กับนิสิต B เนี่ยวิเคราะห์ซ้ำสี่ครั้ง ได้ผลการทดลองดังนี้ ลองเปรียบเทียบความแม่นและความเที่ยงของนิสิตทั้งสองคนสิครับว่าใคร เก่งกว่ากันนะฮะ ค่า เอส ดี ซึ่งก็คำนวณมาให้แล้ว เราจะเปรียบเทียบความแม่นหรือความเที่ยงได้เนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างอันดับแรกความแม่น ความแม่นอย่างที่บอกเนาะว่าเราต้องดูค่ากลางเปรียบเทียบกับค่าจริงเพราะฉะนั้นจะหาค่ากลางเราก็ใช้ เราก็นิยมจะหาค่าเฉลี่ยเนาะ ก็คือหาค่า mean นะครับเสร็จแล้วก็เอาไปหาเปอร์เซ็นต์ error เนาะ ส่วนค่าการกระจายตัวหรือว่าความเที่ยงเนี่ยเราก็ เอส ดี หามาให้แล้วแต่ว่าเพื่อให้แน่ใจว่าเออเป็นค่าที่เราสัมพัทธ์กับค่าเฉลี่ยที่ได้เนี่ยเราก็จะใช้เปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี ที่เรานิยมกันในในแลบก็จะทำกันคล้ายๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราคำนวณโดยใช้สูตรที่ทำมาเนี่ยเราก็จะได้ว่านิสิต A นะครับอ่าได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นิสิต B ได้ค่าเฉลี่ยเป็น สี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็หาเปอร์เซ็นต์ error โดยเอาของนิสิต A ก็เอา สี่สิบเอ็ดจุดห้า ลบ สี่สิบ แล้วก็หารด้วยเอ่อ สี่สิบ เนาะก็จะได้ว่าเปอร์เซ็นต์ error เป็นบวก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ของนิสิต B ก็เป็น สี่สิบจุดสาม ลบ สี่สิบ แล้วก็หารด้วย สี่สิบ ก็จะได้ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี ก็เอา เอส ดี ตั้งหารด้วยค่าเฉลี่ยแล้วก็คูณเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ว่านิสิต A เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี เป็น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นิสิต B มีเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเราจะเปรียบเทียบความแม่นกับความเที่ยงเราก็ดูเนาะว่าใคร error ต่ำกว่ากันใคร อาร์ เอส ดี ต่ำกว่ากันอ่ะซึ่งเราจะเห็นแล้วว่านิสิตในแง่ของเปอร์เซ็นต์ error เนี่ยนิสิต B ก็มีเปอร์เซ็นต์ error ต่ำกว่านิสิต A เนาะ ศูนย์จุดแปด น้อยกว่า สามจุดหก เนาะเพราะฉะนั้นนิสิต B มีความแม่นดีกว่าใช่ไหมครับ ในขณะที่เปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี ล่ะอ่ะ สามจุดเก้า กับ หนึ่งจุดสอง เราชอบให้กระจายตัวน้อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี ต่ำกว่าคือดีกว่าก็แปลว่านิสิต B เนี่ยผู้มีเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี ต่ำกว่าเนี่ยมีความเที่ยงที่ดีกว่านิสิต A นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากผลการทดลองชุดนี้เราจะเห็นว่านิสิต B เนี่ยมีทั้งเปอร์เซ็นต์ error และทั้งเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ดี ต่ำกว่านิสิต A ก็แสดงว่านิสิต B มีความแม่นและความเที่ยงดีกว่านิสิต A นั่นเอง นะครับ